พื้นที่สังเกตการการรับสมัครเลือกตั้งสมาชิกสภาอบจนะครับที่จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยนะครับแล้วก็มีการเน้นย้ำนะครับว่าห้ามข้าราชการการเมืองไม่ว่าจะเป็นสสสวและเจ้าหน้าที่ของรัฐอื่นเนี่ยนะครับเจ้าหน้าที่อื่นๆของรัฐ ให้ช่วยหาเสียงเลือกตั้งท้องถิ่นเด็ดขาดเลยนะครับ ทางด้านนายอิทธิพลบุญประคองประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับก็ได้ลงพื้นที่ในการสังเกตการการรับสมัครเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดและนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ที่ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่นะครับที่นั่นก็มีนายมงคลสุขใสประธานกรรมการการเลือกตั้งประจำองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่และคณะก็ร่วมให้การต้อนรับนะครับโดยประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งก็ได้ให้กำลังใจกับเจ้าหน้าที่นะครับแล้วก็มีการเน้นย้ำให้ยึดกฎระเบียบแล้วก็กฎหมายต่างๆดำเนินการด้วยความโปร่งใสเนื่องจากว่ากฎหมายแล้วก็ระเบียบต่างๆเนี่ยนะครับเขามีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมโดยเฉพาะเรื่องของการห้ามข้าราชการการเมืองไม่ว่าจะเป็นสสสวเจ้าหน้าที่อื่นของรัฐที่จะไปช่วยหาเสียงเลือกตั้งท้องถิ่นเนี่ยนะครับเขาก็มีการห้ามนะครับ ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดก็จะต้องมีการสอดส่องแล้วก็ระวังการได้เปรียบเสียเปรียบเพื่อไม่ให้เกิดข้อครหาหรือว่าเรื่องร้องเรียนต่างๆรวมถึง การดำเนินการตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ด้วยนะครับ
วผู้บริหารท้องถิ่น สมาชิกท้องถิ่น และข้าราชการอื่นของรัฐ ครับห้ามกระทำการใดๆโดยมิชอบที่จะเป็นการกลั่นแกล้ง ผู้สมัครหรือดำเนินการใดๆ ที่จะเป็นคุณเป็นโทษเพราะฉะนั้น การดำเนินการใดๆก็มันทำไม่ได้สำหรับกฎหมายในครั้งนี้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้อยคำที่ใช้ว่าดำเนินการใดๆที่เป็นคุณเป็นโทษเนี่ยเป็นถ้อยคำที่นำมาเขียนเพิ่มเติมเอาไว้เพราะฉะนั้นมันก็เป็นอย่างที่กกต.ได้มีหนังสือต่อพรรคการเมืองที่สอบถามมาแล้วทั้งสองพรรคนะครับว่าความเห็นของข้อสรุปของกกต.เป็นอย่างไรซึ่งอันนี้รายละเอียดท่านก็สืบค้นได้ในเว็บไซต์ของกกต.ซึ่งพิมพ์แล้วนะครับลงลงเรียบร้อยแล้วตั้งแต่เมื่อวาน
ทั้งในเวลานอกเวลาราชการ
ไม่ได้หมดนะครับ
แล้วประเด็นกดไลค์กดแชร์ตรงนี้ขอขยาย
ก็ไม่ได้ไหมครับ
ยังไง
ค่ะสำหรับในวันนี้นะคะก็มีผู้เดินทางมาสมัครรับเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่จำนวนหนึ่งคน คือนายวินิตจินไซในนามกลุ่มเชียงใหม่ก้าวใหม่ พร้อมกับสมาชิกกลุ่มเชียงใหม่ก้าวใหม่จำนวนสิบคน ที่มาสมัครสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ในเขตพื้นที่ของอำเภอเมือง สันกำแพง สารภีและสันป่าตองทำให้ขณะนี้มีผู้สมัครลงชิงชัยในตำแหน่งนายกอบจเชียงใหม่แล้วจำนวนสามคนค่ะก็คาดว่าจะมีตัวแทนจากเขตต่างๆทยอยมาสมัครกันอย่างต่อเนื่องไปจนถึงวันพรุ่งนี้ หก พฤศจิกายน หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งก็เป็นวันสุดท้ายที่จะเปิดรับสมัครแล้วค่ะ